ไปซื้อของมานะครับ แล้วก็นึกได้ว่า เอ้ย เงินทอนผมล่ะผมยังไม่ได้เงินทอนเลยนะเราจะขอเงินทอนเพิ่มว่ายังไงครับ สมมติว่าเราเขาไม่ให้เงินทอนเรานะครับ หรือเขาแบบเขาลืมให้ เราจะพูดคำนี้กันครับ 안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับ ผมพบกับผมนะครับโอ้จาก Learnkorean Together แล้ววันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงนะครับ ใครๆทุกๆคนก็เราไปซื้อของไปอะไรอยู่ที่เวลาอยู่ที่เกาหลีต้องไหมเราต้องไปซื้อแล้วแหละใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้บางครั้งมันก็อาจจะมีบ้างนะ แต่ไม่ใช่ว่ามีทุกรอบแต่เราก็ต้องรู้ไว้ถูกต้องไหมก็คือในเรื่องของเงินทอนเองครับ ซึ่งบางครั้งแล้วเนี่ยเราไปซื้อปุ๊บเขาไม่ได้เอาเงินทอนให้เราหรือให้น้อยเกินไปให้ให้ไม่พอว่างั้น เราก็จะมีวิธีการพูดอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักคำนี้ก่อนนะครับ ก็คือคำว่าอัตแตงคำนี้นะครับ ออกว่าคอสรึมตนนะครับ ถึงจะเขียนว่าคอซึรึมโทนนะครับ โทนที่แปลว่าเงินใช่ไหมแต่ออกเป็นออกต่อเต่าคอซึรึมตนนะครับคอซึรึมตนออกแบบนี้นะครับ แล้วก็โดยปกติมันก็แบบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือที่เกาหลีเราบอกเอ้ยเราก็ต้องพูดคำนี้ก่อนนะครับว่าโทษนะครับอ่านะครับ โทษนะครับ หรือไม่ก็โทษนะคะเออโทษครับผมพอดีแบบ ยังไม่ได้เงินทอนหรือแบบเออเงินทอนไม่พอนะครับแล้วก็ใช้คำว่า죄송한데 거스름 돈 안 주셨어요 เวลาเราใช้คำว่า주시다เพราะว่าแบบมันเป็นการพูดแบบที่สุภาพนะครับเวลาเราพูดที่ที่ร้านนะครับแนะนำใช้주시다นะครับ ก็คือเราบอกเขาว่าเออโทษนะครับ ยังไม่ได้ให้เงินทอนเลยนะ <laughs> ลืมไปได้ยังไงเนี่ยนะครับ죄송한데 거스름 돈 안 주셨어요นะครับยังไม่ให้เงินทอนเลย ถ้าเขาให้มาน้อยไปเราก็จะพูดว่า덜 주셨어요นะครับอ่าอย่างนะครับ ถ้าบางคนจะใช้คำว่าใช้주세요ได้ไหมมันก็ได้แต่มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าขอร้องอ่ะ เออให้อีกหน่อยนะครับได้โปรดหรือแบบว่าเออมันไม่พอครับได้โปรดนะมันก็ใช้จริงๆใช้อ่าทั้งใช้แนะนำใช้주시다นะครับสุภาพแล้วก็โอเคที่สุดแล้วนะครับ ก็เรามาลองพูดกันดูอีกทีแล้วกันนะครับ ใช้ประโยคยาวนะครับ죄송한데 거스름 돈 안 주셨어요 덜 주셨어요หรือว่า 더 주셨어요ก็ได้นะครับ ก็คือ덜 덜ก็คือเขาให้ไม่พอนะครับเขาให้ไม่พอให้น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็บอกว่ามันไม่พอครับ덜 주셨어요ถ้าอยากได้อีกก็ 더 주셨어요ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ลองพูดตามอีกทีนะครับ พูดดังๆนะครับ죄송한데 거스름 돈 안 주셨어요 덜 주셨어요หรือว่า다 주셨어요นะครับเอาเอาไปลองพูดดูนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ฝึกพูดบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ชินแล้วก็เก่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็เพื่อนอย่าลืมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งให้เพื่อนคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ เขาจะได้ดูว่าเออตรงนี้มันมีเนื้อหาอย่างนี้อยู่นะครับผมและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ그럼다음시간또 만나요 안녕สวัสดีครับ